มาครับทุกคนก็วันนี้ก็มาพร้อมกับยังไม่ได้สร้างตัวละครเลยนะครับ เดี๋ยวขอสร้างตัวละครเป็นนี่ชื่อเดิมเราเลยนะครับนินิน เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ BRC นะครับทุกคนเป็นแนว After อีกแล้วนะครับนี่โปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นโปรโมชั่นน่าจะวันที่ 27 นะครับทุกคนก็จะเป็นเซตนี้นะครับเติม 50 บาทได้ 2 เซตเนาะ 2K แล้วก็เติม 150 ได้เป็น 10K 1 เซตเติม 300 บาทได้เป็น 30K นะครับ1เซตนะครับตามนี้ตัวละครมี 50 กับ 150 นะครับประมาณนี้ครับชื่อไทย 50 บาท แล้วก็ชื่อ RGB 90 คือเติมเซิร์ฟนี่ทำไมมันได้ดีอย่างวะได้ถูกอย่างวะน่าจะได้ถูกมากเลยนะเนี่ย แล้วก็แอดมินมาลืมซับของมาเปล่าวะ ไม่แน่ใจครับทุกคนมันซับอ๋อนี่ไงเป็น 30K นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเติ้ลมาเหมือนเดิมนะครับเติ้ลนี่เดี๋ยวดูขอดู stream แป๊บว่าเขาแชร์ลงป่ะ จะได้ดูว่ามันเล่นตัวละครอะไรด้วยผมรู้สึกว่าผมมากับมันตลอดเลยนะ <laughs> ผมได้ลุยกับไอเติ้ลตลอดเลยแนว after เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้งัดกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที โอ้ยปวดฟันก็ปวดฟันแต่ตอนนี้ แม่งฟันคุดเฉยแต่ไปถอนก็ไม่ได้นะครับตอนนี้โควิดเขาไม่ถอนให้ ก็ทนเจ็บปวดไปครับ
ว่า50เล่นได้ช่วย
ตีก่อน
ตัวโคตรเถ่าอ่ะตัวโคตรกากอ่ะไอ้เหี้ย โคตร
นี่ไอเติ้ลไปทุกคนเจอไอเติ้ลละ
ไอ้ช่วยขอของหน่อยช่วยขอของหน่อยช่วย
เฮ้ย
แม่งหนี เฮ้ยผมลืมเอามีดมาเดี๋ยวไปเอามีดแป๊บ
ไอ้ช่วยเล่นตัวไหนวะเนี่ย
เน็ตแม่งโคตรหนีกระโหลกโปกหมาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เล่นตัวอะไรอ่ะช่วย
โดนสองเม็ดแตก
ฮะ
ไอ้จุ้ยขอของดี นี้ไม่
เล่นตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
เล่นตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
เล่นตัวซาเก
ตัวไหนไม่มี
ไม่มีเรื่องเล่น
เฮ้ย
บัดดีไอเติ้ลไอจุ้ยก็ไอโง่เหมือนกัน
ไม่ไอ้เหี้ยเท่า
เฮ้ย งานที่กูแตก แต่ไม่แตกขอโทษที เดี๋ยวโดนลุมค่อยๆเล่นนะค่อยเล่น
โอเค กดใช้ไหมโอเคเห็นไหม
แอดมินครับแล้วพาพี่เติ้ลมาไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ได้โปรพันครับ เนี่ยแล้วทำไมผมไม่ได้เนี่ยตัวละครไม่มี โค้ดยังครับ โค้ดนะครับ ตอนนั้นก่อน
พี่แก้วพี่แก้ว
อะไร
แก้ว ดึงเพียดิ
ลืมไม่ได้
ไอ้แก่เอ้ย ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมีดต่อยตายเลยเหรอวะ ไม่น่านะ
เฮ้ยแอดมินดู stream ดิแอดมิน ขับแรงเกินไปเปล่า เฮ้ย อ้าววันนี้ drop เซิร์ฟไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเซ็ตแดง
โหลุง ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปให้
เป็นฟ้า
ไอ้จุ้ยของมาขอดิจุ้ย
จะปัด เข้าหน้า
ผมก็ว่าอยู่ทำไมชุดเดียวตาย ที่แท้มันโดนโปรครับ เฮ้ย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  เฮ้ยไม่ค่อยถนัดเลยว่ะปืนเนี้ย ไม่เล่นนานไม่ถนัดเลย
เป็นไทย
ผมไม่ถนัดแป๊บหนึ่งนะ
เหี้ยอะไรมันเป็นอายุเคเหรอฮะ
เว้ยเล่นเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยปั๊มยาให้ขึ้นเลย
แป๊บนึงนะ
แค่ดีนะไม่มีตกเลือดตายไอ้เหี้ย
แอดมินครับมึงให้ของกูสักทีเถอะโอ้
ตายหัว
เฮ้ยเลขอะไรอ่ะไม่ตีมา
เฮ้ยจี้หน่อยดิเลขสามมาจี้หน่อยดีหรือ มีหัวฟ้าหาแลกตัวครับหัวฟ้าหาแลกตัว
มืดปะน่าจะมืดนะ มืดปะเนี่ย ยิงหัวกี่เม็ดวะ โอ้
เอาเพื่อน
ชักแม็กช้ามากนะเนี่ย
ว่าไงเพื่อน
โอ้โห
กูรอซื้อของเฮ้ยโป
ใคร ตัวไหนอะ
นี่ไงสีฟ้าไม่เห็นอ่ะสีน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่เซลล์ปะวะ ไอเซลล์หรือพี่เจมวะเซลล์หรือพี่เจมวะ
รอซื้อของกัน
แต่เซิร์ฟที่มันชักแม็กช้านะประเด็น
โอ้
ไอ้ที่เอาไปกินแม่ กูจะวู้
เซลล์หรือพี่เจมวะโหลไอคนที่ลูก
ไอ้บีนชักแม็กช้ามากเลย อุ้ยตาย
เซลล์หรือพี่เจมวะ ไอชื่อมาดิแดงคนนอก เอาไอ้ที่แดง
แต่เก็บ
พี่ขอไปนั่น
รอพี่เหรอ
ดิว
รอพี่รอพี่เหรอ
ดิว ดิวมาดิว
รอพี่เหรอไปลงเลโก้ปะ ไปลงเลโก้ผมไหม
2K แตกไปหนึ่งนะครับแต่ผมต้องตี้ป่ะ
ไปได้เด็ด
ต้องตี้จับตี้จับตี้จับตี้ก่อน
เว้ย
จับตี้จับตี้จับตี้ อย่างน้อยก็ต้องมีครับแบ็คไว้ก่อนอย่างน้อยก็ต้องมีแบ็คก่อนนะ
ขอใครวะแอดมินก็อยู่
อย่างน้อยผมต้องมีแบ็คอ่ะเออมึงออกก็งอกมา ไม่ได้งอ อุ้ย งอก็ได้งอก็ได้งอก็ได้ช่วยกูทีช่วยกูทีแต่กูไม่ตายมาโทษทีไปน้องชาย มันนึงนะกันจมูก พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แอดมินเซิร์ฟนี่อย่างเร็วเคยมาขอโปรกูด้วย ไอ้เหี้ย
หัวเด็ก
โอ้โหโดนรุดหลังตายไอ้เหี้ย
เส้นสีฟ้าคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเซ็ตฟ้าคือเซ็ตอะไรอ่ะ
เป็นอะไรวะ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยแอดมินมันทำให้มัน remax ช้าเกินว่ะแอดมินทำ remax ช้าเกินบางที
แม่งยิงเมื่อกี้กูอยากไปแข่งโปรลีกเลยว่ะ
โปรลีกอะไรอ่ะ โปรลีกคอดำ
ถ้าโดนลมคือไม่ได้เลยนะเอาจริงๆกระสุน10 นัดเนี่ยไม่ตายนะครับ
เส้นกูไว้นะครับ
ตั้งโลปุ๊บไม่ทันเลยผมบอกเลยนะแอดมิน ถ้าจะทำอย่างเงี้ยมันต้องทำให้เป็นแนว
มาเอาดิจุ้ยเอาดิจุ้ยจุ้ย
<laughs> แนวชุดเดียวไปเลยปะอันนี้มันไม่ได้อะ
ประตูจุ้ย
ต้องเอาปืนไปสับสองกระบอกเงี้ยอะ
หัว
แม่กูได้เฮ้ยเติ้ลกูได้เฮ้ยยิงมาเอา โอ้ยจุ้ยแต่น้อย
ยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยเสือช้าง
อุ้ยเสร็จไรวะล่ะโอ้ เฮีย
เฮ้ยมีคนได้2,000ใหม่แล้วค้างมายิงนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
ค้างมายิงนี้
เฮ้ยไอ้จุ้ยเฮ้ยเอาของมาดิเอาของมา
ไม่ได้ดู
ยิบหายละเซตอันนี้มาวะ
ไม่
อยากโดนนะอยากโดนนะทีอยากโดนอ่ะ
ทิ้งมาดีโอ้
ฮาโลวีนเลยวะเฮ้ย
แล้วแต่นะ
ยังไม่ได้ดูดเลย
ขอหัวตัวเฮ้ยหัวตัว
ไม่
โอ้แล้วแต่
ไม่เชื่อใจกูหรอ
แต่แล้วแต่ อย่าเฮ้ยฮาโลวีนมาจุ้ยจุ้ยจะทิ้งจุ้ยฮาโลวีนมาไปเลย จุ้ยขอร้องเอาของไหม
กูเหี้ยอะไรวะ
ไอ้จุ้ยกูขอร้องเอา
โอ้ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ย
จุ้ยกูขอร้องเอาหัวไหมจุ้ย
ผมยิงไอ้นี่แตกไปแล้วนะ
ตาย
CEO การกุศล
ไอ้จุ้ยกูขอหัวตัวเร็ว
กำลังหน้ามึนเลย
พี่ครับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย CEO มาโดนผมยิงไปรอบเลยไว้ทนไหวเอานี่มาเลยวะ
ไอ้จุ้ยน้องรักพี่ขอหัวตัวหน่อย
<coughs> ตาย
เฮ้ยแล้วมึงจะเล่น30K ใหม่อ่ะ
30K พ่อ
แม่ไอ้จุ้ยที่มาดิ
มาดีจัด
ไอ้จุ้ยมาดิจุ้ยมาเต้นไอ้จุ้ยที่มาดิเลข7
ไอ้จุ้ย
มาดีสัตว์มาดีเฮียหนีไปไหนอ่ะหืม
ไม่เป็นเก่า
ไอ้เฮียโปไปไหนอีกวะน่ะ
ไม่คือ
มืดเลยนะผมบอกเลย
โอเคหนุ่มหน้ามน
มึงก็แหก
ผมออกตีก่อนผมว่าผมต้องไปตีกับไอ้เติ้ลประมาณเนี้ย เชเติ้ลก็เอานี่มาวะเล่น 30K นะครับ การกุศลการกุศล
โปแอนไม่แดงโป
กูนี่แหละโปกูเองอ่ะที่โปเพราะกูโป
ดูก่อนว่ามันจะบวกกันป่ะ
มาเจอกูแน่กูบอกเลย
Headshot! Multi-kill.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมืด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 อ้าเกือบตายไอ้เหี้ยดีนะแม่งหล่นยิงกูไม่ตายอุ้ย วู้ วู้ วู้ดีนะแม่งไม่ตามไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้แอดก็เปลี่ยนโปรนะไอ้
เติ้ลเติ้ลเติ้ลตีกูมาทีเติ้ลกูขอร้องละ
ครับน้องใจเย็น
ไอ้เหี้ยเติ้ล
ใจเย็นคนเดียวไม่ทันครับน้อง
มาหน่อยครับพี่
เว้ยฟักทองเซ็ตเหี้ยอะไรวะ
ครับพี่หน่อยครับ
เฮ้ยมันมีมีดด้วยนะมีดอะไรเดี๋ยวไปดูแป๊บ
พี่ครับ
เติ้ลนี่นินจาเองเติ้ล
ตายไหมครับ
เติ้ลนี่นินจาเองอย่างงี้ป่ะต้องเปิดไปอย่างงี้ป่ะ
เก่งนะ
ไม่นี่ต้องมีดนี่เอ้ย
มึงก็ตีกูสิ
นี่ <coughs>
พี่หน่อยพี่เอาแล้วพี่อ่ะ
ขยัน
มาดิ ปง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 มาดิ
อุ้ยแบบมึงเด่นนะแบบมึงเรื่องคนเดียวอ่ะ
เว้ยเหี้ยพี่เติ้ลปากโคตรดีเหี้ย พี่เติ้ลแม่งปากดีเอาเวลาไปกินชาบูนะ
โทษทีพี่อินไปหน่อย
กี่ตัววะ
เซ็ตอะไรวะ
ไอแอดมินมึงเห็นไหมโฟนอ่ะ
อุ้ยโอ้โหแม่งติด
เนี่ยไปไหนอ่ะ
กูบอกเลยไม่งั้นแตก
แอดมินเหรอ
เออ
มันไม่มีเด็ดวะ
เติ้ลเติ้ลนี่นินจาเองเติ้ลเติ้ล
บอกว่า
เอ้ยกูตีแม่งก่อนกูตีแม่งก่อน วันนี้กูมาเดี่ยวไอ้เหี้ยตีใครไม่ได้เลยไม่มีใครยอมรับ มืดไปดีมืดไปดีมาดีผมก็ขอเป็นเด็กข้างเซฟเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอาสนุกสนุกสนุกกูคนเดียวอะ
ดีครับ
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ตายแสงแล้ว ตายแสงสีทองแบบว่า
เติ้ลไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดเยอะจะกิน
คนละ
เฮ้ย
เจอกูครับ
ช่วยพี่อยู่อ่ะพี่ไม่เห็นน้องชาย
ยังไม่รอดไม่รอดผมก็ขอเป็นเด็กข้างเซฟแล้วกันนะครับวันนี้ ไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
มึงเห็นปืน3 FK น่ะอุ้ยเชี่ยนั่นมันดูดนัวเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนก่อนนี้มันเซ็ตฟักทองเป็นอะไรวะ
เซ็ตอะไรนะ
เซ็ตฟักทองอ่ะ
มันจะ 300
ไม่มีหรอกฟักทอง
เฮ้ยมันยิงกันอยู่เว้ยผมไปเสือกดิผมก็ไปเสือกดิรออะไรอ่ะ
อย่า
30K มันต้องเป็นของกู
เกี่ยวกูอะไรสัส
ไหนวะ
แม่มึงอะลิงที่ ดอก
30 คนแจกโปรโมชั่นครับหยอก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 
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
นี่แหละกูเนี่ยนินจาเพราะกูคือ
ไอ้ช่วยกูดิเอา
ยังไม่รู้ผมเอาตัวไก่มานะครับผมบอกเลย
สภาพประวัติเหี้ย
ระหว่างพ่อ
มารอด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 มาโดนเอา
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยฟักทองแม่ง
กูจ้างมาให้ stream ไม่เหี้ยไม่ได้จ้างมาบน
จ้างมา stream ไม่ได้จ้างมาแจกของ
ตีหน่อยเฮ้ยตายได้โง่ ตีหน่อยครับพี่ พี่ครับตีผมหน่อยครับ
ไอ้จี้มาท็อกเหรอมาท็อกหรือมาทุก
เฮ้ยไอ้จุ้ยนี่มาดิ
คนน็อกก็เปล่า
เออไอชื่อที่มาดีเลข24
ไอ้จุ้ยโดนน็อกก็เปล่า
ชื่อเอาเลยชื่อ
ตุ้ยโดนน็อกก็เปล่า
แม่งไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขึ้นจุดกูไม่จัดแม่งแล้ว
ช่วยตีมาดิช่วย
จัดแม่งตัวเปล่าแล้ว
ไอ้จุ้ยตี้มาจุ้ย
จุ้ย จัดของมาดิ
หุ้ยไอ้เชี่ยสองตัว
ให้กูแตก
เฮ้ยสองตัวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสองตัวครับ
มึงมาเดี่ยวมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ทำของเพื่อน
อุ้ยต้นแตกเหรอ
คุณไม่ของเกลียดครับ
มาดิมาดิมาดิ
มันของนะแม่งมาทำเติมก็พัง
พี่ไปครับ
ใจเย็นครับผมใจเย็นก่อน
พี่ไปครับ
ทำเติมเขาพัง
ไม่ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เว้น
อ๋ออันนี้ผม
ต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
ไอ้ลุงช่วยลุงช่วยเอา ช่วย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 หน่อย
เฮ้ยผมโดนยำนี่หว่าไม่
เหลี่ยมไอ้เหี้ย
มาดิ มันก็
เอาไอ้จุ้ยตายแล้วเหรอ
จึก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 
ตายแล้ว
ไอ้เชี่ยโดนไปดิโดนนินนินไปดิโดนนินนินฝันยับแบบเนี้ยไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอ่ะรู้จักนินนินเกินไปแล้วรู้จักนินนินน้อยเกินไปแล้ว มาดิกูยิงพวกกระบวนไม่ได้กูยิงไก่ข้างล่างเลยแหละวะไปเดี๋ยวขึ้นไปนัวบ้างสักรอบหนึ่ง แต่มันพวกกันดิ
ไว้ขออีกสองคนน่ะขออีกสองคน
ตายตาย
ว่า
นินจาตัวป่วนอะ
ที่ไหนครับเลข 24
กากพ่อมึง
24แถวแรก
ชึกชัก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  ชึกชัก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  อะไร อะ ใครจะเอา ไอ้ยังไม่มันว่ะ15 คิวแล้ว15 คิวแล้ว โอ้ยโอ้ย ผมแบบ ร้องเกินปวดคอแล้วตอนเนี้ยอุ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 ้ยแป๊บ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 เมื่อกี้ยิงหัวไปแล้วทำไมไม่ต่อวะ
พี่หน่อย
ตามคุณดีผมวิ่งเข้าเซฟแบบวันเนี้ยผมจะขอไว้วันสู้นะครับวันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวบอกตีครับเฮ้ยออกตีหมดเลยเพื่อน
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย ไอ้ดูดิเมื่อใส่กับเขาไหมอ่ะ ใจชั่วใจซาม ด่าไหมอ่ะ
เติ้ลโมดิเลอร์พี่หน่อยเติ้ลโมดิเลอร์
รู้มา
เติ้ลโมดิเลอร์ พี่หน่อยเติ้ลโมดิเลอร์
โอ้พี่
โอ้
พี่หน่อยครับพี่เลข 22ครับ
ใครเขาชื่อมันมา
โอ้30K แตก <laughs> พอไปดึกๆดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย 30K แตกก็ไม่ใช่อะไรนะเล่นโง่เองเมื่อกี้ก็ติดเล่นไปหน่อยนะครับทุกคนก็ได้15 คิวก็ถือว่ามันนะ มันจัดโอเคก็เป็นหนึ่งๆดีกว่านะครับทุกคนมาเดี๋ยวเล่นหนุกๆดีกว่าผมว่ามันไปโดนลุมมันก็ไม่ได้อยู่ดีผมเล่นไม่ได้เลยนะครับเล่นไม่ออกโอเคป่ะ ปุ๊บเล่นธรรมดานะครับ 30K ก็แตกบื้อไปอีกหนึ่งเซตนะครับขอโทษแอดมินด้วยละกันนะเหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนโปรใหม่ได้มั้งเนี่ยดูอย่างตรง
ไม่ล่ะ
เฮ้ย
ยิ่งเก็บกดอยู่ด้วยมานี่เลยได้เวลาแบบ ข่าวตาย
ไอคนโง่ๆชื่อจุ้ยป่ะ
ไม่ถามคำเดียวว่ามึงอยากโดนกูเชือดไหม
เฮ้ยขอโทษครับพี่ แล้วมึงอยากโดนกูชุดเดียวตายปะล่ะ
ไม่ ตอบกูว่ามึงอยากโดนกูเชือดไหม
อุ้ยคุยเอ้ยเอาแม็กมาผิดมึงเหมือนกันมึงแตกกูบอกเลย
เฮ้ย
เฮียจุ้ยมึงรอดไปนะ มึงแค่รอดนะมึงรอดแค่กูเอาแม็กมาผิดนะจุ้ย เฉยผมพลาดเลยครับ เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ซื่อไอ้นี่มันไม่ซื่อ นะไม่ได้จุ้ยฝั่งนู้นไม่ต้องดันนะฝั่งนู้นอ่ะ
ทำไมมันสั่ง
มึงมาอยู่ฝั่งดันแล้วมาดิ เฮ้ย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  อ่ะหนีอีกแล้วเบื่อคนที่จุ้ยป่ะ
มาผมได้ดีครับ
ใส่กระสุนกัน เฮ้ย จุ้ยกูขอหนีบ้างอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ <laughs> มาโคลั่นดีลองวัดหน้าไปดี <laughs> ดันมา ดันมาก็หนีดิ <laughs> กดตีนไปก่อนกดตีนไปก่อนฮึบ ฮึบ ไปรอดนะ
เดียวเลยไหว
ดันมาดิดันมาดิดันมาดิ <laughs> ไอ้ดิ ไอ้ดิ เอาให้หน่อยเอามันหน่อยเอาเด็กให้หน่อยเอามันหน่อยเอามันหน่อยเอาให้เด็กมันรู้ไอ้ยะหนี หนีทำไมจุ้ยจุ้ยจุ้ย อุ้ยแม่งสวนคืนผมก็หนีดิรออะไรอะปึ๊บ ปึ๊บ คือแนวเนี้ยผิดพลาดกระสุนคือจบเลยนะครับผมบอกเลยกระสุนน้อยแล้วมันรีแม็กช้านะครับ ไอ้จุ้ยแตกจุ้ยอ่อนเกินเปล่าวะบางทีอ่ะ <laughs> ผมก็เกือบตายนะครับดีนะผมได้เปรียบตรงลูกกระสุนผมไวหนึ่งนิดนึงนิดนึงผมลั่นไวกว่ามันนิดนึงนะครับ ผมลั่นก่อนมันผมก็เลยได้เปรียบ เซ็งมา
นี่ข้างๆเลยครับ
จุ้ยเล่นบอทเปล่าเอาบอทเล่นปะเนี่ย
เออ
งงใจว่ะ
โอ้
งงใจว่ะไหวเปล่าจ้างพี่ดิสก็ได้นะ
ฮะจ้างดิ
<laughs>
นี่เกมนี้กูฉุนเลยว่ะ ต้องโดนแล้ว
ไม่ได้ดูสตรีมไปจุ้ยเลยเนาะ
เริ่มนะไหนขอยิงหัวเม็ดนึงว่าเข้าเท่าไหร่
เขา50
ไม่ขอยิงเม็ดนึง
ขอบคุณแต่กูไม่พลาดเหมือนรอบก่อนจุ้ย ตั้งหลัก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 ใส่กระสุนก่อน อุ้ยเชี่ยเสือคมโดนหัวกูอีก แป๊บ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  ครับ อยู่ในเซฟ <laughs> อุ้ยมึงยังมาโดนหัวกูอีกจุ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ ฮึบฮึบ ผมตายผมตายผมตายฮึบฮึบฮึบ จุ้ยมึงว่ามันรีแม็กช้าไปจุ้ย
เอ้ยไม่ช้าว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ยทันใจวันลูกเลย
<laughs> เอ้ยลากหัวไปโดนเลย เอาใหม่ตั้งสติก่อนเลขไอ้จุ้ยทีไรสติกระเจิงตลอดเลย โอ้ สติกระเจิงเอาจริงสติกระเจิงเลยเมื่อกี้ เล่นกับไอ้จุ้ยอะต้องตั้งสติหายใจเข้าลึกๆโอเคมาพร้อมก็ตายอยู่ดีอะรอบเนี้ย ผมแล้วไม่ใช่วัน ลงช้าเกินลงช้าเกินไอ้จุ้ยเปิดโปรเปล่าวะรอบเนี้ย
เก่งเลยเหี้ย
จุ้ยเรามาเล่นเทนนิสกัน
ไม่เอาจริง
เนี่ยจุ้ย เนี่ยมา
กูแตกแล้ว
โอ้โหทำไมจุ้ยอ่อนอย่างงี้วะ
ไม่เซ็ตแม่งโกงเหี้ยไม่เล่นละ
เต็ดโกงเฉยก็เต็ดเท่ากันไง
ไม่มึงมีแต่พวกขี้โกง มาเดี๋ย ขอแพ้ครับที่เล่นโหดเกินหน้าตา
เอ้ ยเดี๋ยวมึงโดนโอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมแพ้มันผมเกรียนแม่งเลย
เก่งจริงๆอ่ะ
อุ้ยเนี่ยแม็กมาผิดแก
ช่วยไม่ได้ดิ
มา เฮ้ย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  ได้ดิจุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ กูว่าจะไม่เอามึงนะจุ้ยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเอาผมแทนแล้วโอ้โหไอ้จุ้ยตามทุกเม็ดเลยเกิน รอมา ไอ้เหี้ยเห็นไหมน่ะ ไอ้เหี้ยมันเห็นปะ ไอ้เหี้ยมันเห็นนะครับ จุ้ยพี่ว่าเมื่อกี้มันมีอะไรผิดพลาดพี่น่าจะเอามีดมาผิดว่ะ ไอ้เหี้ยมันเห็นว่ะไอ้เหี้ย โอ้ผมปิงมาตอนเนี้ย บางทีจุ้ยก็คมเกินนะทุกวันเนี้ย
ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องคิด
แต่โทษทีเล่นโง่จัด ไอ้นี่มันชอบต่อตอนออกวะนะ หุย หุย โอ้โหไอ้เหี้ยตายสองทีแล้วจุ้ย โอเคพอดีกว่านะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ผมว่านะมัน re max ช้าเกินแล้วผมเล่นไม่ไหวนะครับผมก็เลยต้องเอาของใหญ่ไปเกียร์แต่สุดท้ายก็แตกโง่โอเคก็กากเกินนะครับสรุปโอเคผมไปละทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับหวังว่าแอดมินจะทำให้ re max ไวกว่านี้นะ <laughs> คนเดียวไม่ไหวว่ะแอด